สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ คลิปนี้จะมาเพิ่มคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือคำพ้องเสียง ออกเสียงเหมือนกันแต่ว่าสะกดต่างกัน ความหมายก็ต่างกันค่ะ ท่องครั้งเดียว ได้ศัพท์ถึงสองนะคะ AD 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 แปลว่าโฆษณาค่ะ ถ้าเห็น AD จุดแบบนี้นะคะ แปลว่าโฆษณาค่ะ ชื่อของเขาเต็มๆก็คือ advertisement นะคะ แต่จะย่อๆ แต่จะใช้ย่อก็คือ AD ก็แปลว่าโฆษณาเหมือนกัน ad A double D add เพิ่ม AIR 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 อากาศ HEIR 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 ทายาท อันนี้ H จะไม่ออกเสียงนะคะ จะไม่เป็น hair นะคะ ออกเป็น air A double L O W E D allowed allowed แปลว่าอนุญาต อนุญาตแล้วนะคะ พ้องเสียงกับคำนี้ A L O U D aloud aloud แปลว่าเสียงดังค่ะ aloud B E bee bee แปลว่าเป็นอยู่คือค่ะ bee B double E bee อันนี้แปลว่าผึ้งค่ะ B double E bee ผึ้ง B A N bean bean แปลว่าถั่วค่ะ bean ถั่ว B double E N been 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 ตัวนี้แปลว่าไปมาแล้วนะคะ เป็นช่องสามนะ been ไปมาแล้ว B E A R bear bear หมี B A R E bare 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 ตัวนี้แปลว่าเปลือยนะคะ bare เปลือย B R A K E brake brake ห้ามล้อก็คือเบรกนะคะ คนไทยก็คือเบรก ห้ามรถขยับนะคะ เบรก B R E A K break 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 ตัวนี้แปลว่าแตกหักนะคะ B Y E bye bye ลาก่อน B U Y buy buy B U Y buy ซื้อนะคะ ตัวนี้แปลว่าซื้อ C O U N C I L council council อันนี้แปลว่าเทศบาลนะคะ หรือเทศมนตรีอะไรพวกนี้แหละค่ะ ของไทยก็ต้องเป็นประมาณเทศบาลเนาะ C O U N S E L counsel counsel ที่ปรึกษา C E L L cell cell เซลล์นะคะ เซลล์ต่างๆในร่างกาย S E L L sell sell ขาย C H E C K check check แปลว่าตรวจนะคะ ตรวจงาน ตรวจสอบ C H E Q U E cheque cheque เช็คตัวนี้แปลว่าพวกเช็คเงินสดต่างๆนะคะ C R E A K creak creak เสียงดังเอียดนะคะ creak C R E E K creek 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 ลำห้วย D I E die die แปลว่าตายค่ะ D Y E dye dye แปลว่าย้อมสีนะคะ ย้อมสี D E A R dear dear ที่รัก D E E R deer deer กวาง E I G H T eight eight แปด A T E ate ate กินแล้ว เป็นช่องสองนะคะ เป็นอดีตของคำว่า eat นะคะ ate ตัวที่แปลว่ากินแล้ว F L O W E R flower flower ดอกไม้ F L O U R flour flour แป้ง F A I R fair fair ยุติธรรม F A R E fare fare ค่าโดยสาร H O U R hour hour ชั่วโมง O U R our our ของพวกเรา our H O L E hole hole รู W H O L E whole whole ทั้งหมด H E A L heal heal รักษา H E E L heel heel
ส้นเท้า heel ถ้าเป็นส้นสูงก็เป็น high heel
I D O L idol idol คนที่เราชื่นชม หรือที่คนไทยออกเสียงว่าไอดอลไอดอลนะคะ idol I D L E idle idle ไม่ได้ใช้งาน I N in in ใน I double N inn inn โรงแรมขนาดเล็กนอกเมืองนะคะ
I T apostrophe แล้วก็ตัว S นะคะ ย่อมาจาก it is ออกเสียงว่า it's it's แปลว่า มันคือ มันเป็น มันอยู่
ค่ะ its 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 ของมัน คำแสดงความเจ้าของนะคะ Key K E Y key key กุญแจ Q U A Y quay quay แปลว่าท่าเรือ คำนี้ต้องระวังนะ Q U A Y key นะคะ K N E W new new รู้แล้ว เป็นช่องสองของ know นะ K N O W. N E W new new ใหม่ K N O C K knock knock แปลว่าเคาะนะคะ เคาะก๊อกก๊อก
แต่เสียงเคาะของฝรั่งเขาออกเสียงได้ยินเสียงเป็น knock knock นะคะ knock knock ก็คือเสียงเคาะก๊อกก๊อกของไทยนี่แหละค่ะ
ต่อมา N O C K nock nock เป็นสายผ้าธนูนะคะ แปลว่าสายผ้าธนูหรือแปลว่า knock นะคะ knock ที่โดนชกแล้วก็ knock ไปเลยนะคะ K N O T knot knot เป็นปมเป็นก้อนนะคะ เป็น knot นะคะ
เช่นพวกด้ายหรือพวกเชือกที่มัดเป็นคอร์ดเป็นก้อนเป็น knot นะคะ เป็น knot เป็น knot
N O T not not ไม่ K N O W know know รู้ N O no ไม่ L A W law law กฎหมายหรือกฎนะคะ L O R E lore lore แปลว่าตำนานนะคะ มี law กฎหมายกับ lore ตำนาน M A L E male male ผู้ชาย M A I L mail mail จดหมาย P R A Y pray pray สวด P R E Y prey prey แปลว่าเหยื่อ มี pray สวดขอพรกับ prey เหยื่อนะคะ R O L L roll roll ม้วน R O L E role role หน้าที่หรือความรับผิดชอบนะคะ ภาระที่ต้องทำ R O A D road road ถนน R O D E rode rode ขี่แล้ว เป็นอดีตของคำว่า ride นะคะ ride rode นะคะ ขี่แล้ว R U D E rude rude หยาบคาย R O O D rood rood ไม้กางเขน S A L E sale sale ขาย S A I L sail sail แล่นเรือ S U N sun sun พระอาทิตย์ S O N son son ลูกชาย มี sun พระอาทิตย์กับ son ลูกชายนะคะ S T A I R stair stair บันได S T A R E stare stare จ้องหรือเพ่งนะคะ จ้องมอง เพ่งมอง S L O W slow slow ช้า S L O E slow slow ตัวนี้สะกดแบบนี้แปลว่าต้นสโลนะคะ มีผลออกสีม่วงๆหรือน้ำเงินเล็กๆนะคะ S W E see see เห็น S E A sea ทะเล see เห็นกับ sea ทะเลนะคะ S O M E some some บางอัน S U M sum sum ผลรวม ผลรวมจำนวนเงินนะคะ ผลรวม sum บางอันกับ sum ผลรวม S A W saw saw เห็นแล้วนะคะ เป็นอดีตของคำว่า see S O R E sore sore ปวด S T E A L steal steal ขโมย S T E E L steel steel เหล็ก S W E E T sweet sweet หวาน อีกหนึ่ง sweet ก็คือ S U I T E suite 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 ตัวนี้แปลว่าห้องชุดนะคะ suite S T A T I O N A R Y stationery stationery คงที่ไม่ขยับ S T A T I O N E R Y stationery stationery แปลว่าเครื่องเขียน สองคำนี้ต่างกันตรงแค่คำว่า nary นะคะ คงที่จะเป็นตัว A เครื่องเขียนจะเป็นตัว E นะคะ T A I L tail tail หาง T E E L tell tell บอก T I C K tick tick ติ๊กเครื่องหมายนะคะ ติ๊กถูก ติ๊กข้างหน้านะคะ ติ๊กเครื่องหมาย T I C tick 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 ตัวนี้แปลว่ากระตุกค่ะ T I R E tire tire เหนื่อย T Y R E tire tire แปลว่าล้อรถนะคะ ยางรถนะคะ ยางรถยนต์ T I M E time time เวลา T H Y M E thyme thyme ต้นไทม์นะคะ ใบไทม์ต้นไทม์ T W O two two สอง T W O too too อันนี้แปลว่าด้วย หรือแปลว่าเกินไปนะคะ too much ก็คือเยอะเกินไป T E A tea tea น้ำชา T E E tee tee ตัวนี้แปลว่าเสื้อยืดนะคะ เป็นตัวย่อของ T-shirt นะคะ เรียก tee เฉยๆนะ ถ้าจะเรียกสั้นๆ T H E R E there there แปลว่าที่นั่น T H E I R their their แปลว่าของพวกเขา W A I L wail wail คร่ำครวญ W H A L E whale whale ปลาวาฬ W A R war war สงคราม W O R E wore wore แปลว่าใส่แล้ว สวมแล้ว เป็นช่องสองของ wear W H A T what what อะไร W A T T watt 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 ตัวนี้ แปลว่าหน่วยกำลังไฟฟ้า หรือที่คนไทยเรียกวัตต์นั่นแหละค่ะ W A Y way way ทาง W H E Y whey whey ตัวนี้แปลว่าหางนมนะคะ พวกเวย์โปรตีนอะไรพวกนี้นะคะ W E we we พวกเรา W H E E we we เป็นออกเสียงเฮนะคะ เป็น we เฮนะคะ W E A K week week on air W E E K week week สัปดาห์ week on air กับ week สัปดาห์ค่ะ ต่างกันตรงตัวสะกดนะคะ ความหมายก็ต่างกันด้วย W E I R weir weir แปลว่าฝาย ฝายทดน้ำนะคะ ฝายน้ำ W E ก็ V แล้วก็ R E นะคะ weir weir อันนี้ย่อมาจาก V R นะคะ เป็นตัวย่อเนาะ อ่านว่า we're แปลว่าพวกเราเป็น พวกเราคือ พวกเราอยู่นะคะ W E T wet wet เปียก W H E T wet whet แปลว่าลับคมนะคะ W H I C H which which อันไหน W I T C H witch witch แม่มด W A I S T waist waist เอว W A S T E waste waste แปลว่าเสีย เสียดาย เสียเวลานะคะ waste my time ก็เสียเวลาฉัน W A I T wait wait รอนะคะ W E I G H T weight weight น้ำหนัก W O O D wood wood ไม้ W O U L D would would แปลว่าจะนะคะ เป็นอดีตของ will Y O U R your your ของคุณ Y O U แล้วก็เครื่องหมายแล้วก็ R E นะคะ ย่อมาจาก you are นะคะ you are แต่ว่าเขียนตัวย่อเป็น you're you're แปลว่าคุณคือคนคุณเป็นคุณอยู่นะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะคำศัพท์คำพ้องเสียงนะคะ เสียงเหมือนออกเสียงเหมือนกัน แต่สะกดต่างกันแล้วก็ความหมายต่างกันด้วยค่ะ ท่องครั้งเดียวได้คำศัพท์ถึง2คำนะคะจำเอาไปใช้กันด้วยจ้า ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe นะคะ ที่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสอนภาษาอังกฤษเข้าใจง่ายนะคะ ตามไปกดไลค์กด follow ที่เพจให้ด้วยค่ะ ชื่อเหมือนกันเลยคือเรียนง่ายภาษาอังกฤษ แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ @59abc นะคะ Thank you for watching. See you next video. Bye.